เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูสุนัขไทยหลังอานอายุประมาณ1 ขวบครึ่งนะครับ พฤติกรรมที่เราจะไปวันนี้ก็คือน้องหมาเริ่มโต เริ่มมีอาการไม่พอใจ เวลาเขาไม่พอใจครับเขาจะเริ่มขู่เจ้าของครับ แล้วก็อีกล้วนหนึ่งก็คือเริ่มดุกับคนแปลกหน้ามากเกินไปจนเขาไม่มองเจ้าของครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องหมาตัวนี้กันนะครับ ให้กลับมายอมรับเจ้าของ แล้วก็ให้เรียนรู้ผ่านเจ้าของครับว่าทุกอย่างในโลกนี้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาควรจะมองและยอมรับการตัดสินใจของเจ้าของก่อน ถ้าเจ้าของรับมือไม่ไหวจริงๆ น้องหมาค่อยใช้สัญชาตญาณในความดุของเขาครับ ในการปกป้องเจ้าของครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม เอ็นมันดูหน่อยว่าพี่ทำอะไรกับมันได้มั้งผมอยากรู้ว่าเวลามันทำเนี่ย
ต้องลอง
แล้วมันยังล็อกเป้าผมไหมผมบอกเลยว่าล็อกเป้าพี่ดูสังเกตหูนะ
อืมอืมอ่า
หูสามเหลี่ยมที่ผมเวลาถ้ามุดพี่ดูคลิปผมอะผมจะสนใจถึง body language ของมันอะคือหูสามเหลี่ยม
อ่าอ่า
มันเชื่อพี่นะ
อ่า
แต่มันล็อกเป้าผมมาว่าอย่าเผลอนะจะเอาเลยนะพี่ดูหู
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่หูมันเอาจริงอยู่
เพราะใช่ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่สั่งปุ๊บแล้วมันเขารู้สึกผ่อนคลายครับหูมันจะต้องลูบมันข้าง
อืม อืม
เห็นปะแล้วอันเนี้ยคือมันดิวด้วยตัวมันเองนะมันไม่ชอบที่ผมทำท่าอย่างนี้
อ่าอ่า
คือมันไม่ชอบนะ แต่ว่าถามว่ามันยังติดลูกเกรงใจพี่นะเพราะมันไม่ลุก
อ่าอ่าอ่า
แต่ตัวมันยังแอช
อ่าอ่า
เห็นนะเห็นนะเห็นนะพอผมล้อเลียนมันไอ้อย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
ถามว่ามันหยุดอ่ะมันหยุดเพราะความกลัวเพราะมันกลัวพี่นะแต่ว่ามันไม่
อ่าอ่า
get เลยนะว่าพี่รู้สึกบวกลบกับผม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มันกลายเป็นว่าพี่ต้องเข้มเข้มตลอดเวลาอยู่กับหมาตัวนี้กลายเป็นแบบเฮ้ยฉันต้องดุกว่ามันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยนะเพราะว่าพี่ต้องเลี้ยงมัน10
อ่า อ่าอ่า
กว่าปีอะ
ใช่ใช่ว่า
สวัสดีครับ เห็นไหมผมสวัสดีคุณพ่อ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยหมายถึงว่าน้องน้องน้องขันนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขันเลยแต่เขารู้สึกว่าไม่พอใจที่ผมมาสวัสดีคุณพ่อ
อ่าอ่า
ไอ้อย่างเงี้ย มันเลี้ยงด้วยความลำบากนะพี่คือมันไม่เรียนรู้ผ่านเราเลยว่าเรารู้สึกบวกหรือลบกับคนข้างนอกบ้าน แต่มันรู้สึกอย่างเดียวว่าเฮ้ยแกทำท่าประหลาดอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าไม่ชิน
ไม่ชินแล้วพี่ดูโบกหางโบกหางเนี่ยเกินหลังนะธรรมดาเราเห็นสุนัขกูเบิกโกนหลังเราจะเข้าใจว่ามันใจดีถูกไหม
อืม อ่าใช่
แต่ถ้าเป็น moment ของผมจิตวิทยาสุนัขอะผมจะเข้าใจว่า moment เนี่ยมัน100%คำว่า100%คือมันอาจจะใจดี100%หรือมันอาจจะกัดผม100%เต็มเขี้ยวก็ได้
เออ
แต่พี่ดูหูหูมันไม่ relax เลย
อ่าอ่า
เวลา relax พี่จะสังเกตยังไง มันจะมี2กรณีที่พี่กลับบ้านมาแล้วพี่จะเห็นว่าเขา relax สุดๆอ่ะหนึ่งดีใจเวลาพี่กลับบ้าน
เออไปด้านหลัง
เออหูหายกับสองได้กินของกิน
อ่า
อ่ะพี่ดู moment นี้นะมันไม่ relax เลยนะ
อ่าระแวงอยู่
แต่ว่าถ้าหางไม่เกินหลังครับผมถือว่าเป็น moment ที่เขาไม่ได้ confidence เกินไป
อืมอ่า
เนี่ยพี่สังเกตนะผมเนี่ยพอมันไม่ confidence ปุ๊บมันอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าพี่ก็ไม่ได้ stick มันขนาดนานอย่างนี้หรอกอันนี้ไม่ eye contact ละโอเค
อืมอืม แต่เนี้ย
พี่ลองพี่ลอง
อืม
มันเชื่อสัญญาณมืออ่ะ
อืมใช่ แต่มันจะไม่ได้นั่งจะมีนั่งเองบ้างนั่งนั่งเองบ้าง
มันไม่นั่งด้วยใจมัน
แต่ว่าจะไม่ได้ตลอด
ผมว่ามันเฝ้าระวังมากเลยนะ
อืม
อันนี้ถามได้ไหมครับ อย่างสมมติยามเยิมเดินผ่านในคนเดินผ่าน ซึ่งเป็นมันจะเป็นยังไงคือมันจะเห่าไล่จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายไหม
มันจะมีอย่างนี้คือถ้าตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเห่าคนแต่พอมันเริ่มโตปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนใจคนละมันจะสนใจหมาแทน ถ้าคนเดินผ่าน
หมาก็ปล่อยเดินเดินเงี้ยนะครับ
คนเดินผ่านอะไรเงี้ยไม่ได้เห่าแต่ถ้ามีคนมาทำอะไรข้างบ้านเนี่ยอันนี้ไปเห่าละแต่ถ้าหน้าบ้านเนี่ยมันจะเริ่มชิน
โอเคพี่พอไหม
โอเคครับ
เอ้ย พี่หมุน หมุนหมุนรอบตัวเลยรอบตัว distract มัน แล้วพี่ก็อยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าเท่านั้นแล้วก็พี่ก็หย่อน ดูว่าลด defense ไหมเห็นไหม
อืม
ดูสงบขึ้น โดยที่ไม่ต้องตะคอก แต่เราจะทำอย่างนี้ครับให้เกิดความชินว่าเอ้ยถ้ามีช่องแอร์มาเพื่อนฉันมาแกมีอย่างนี้ปุ๊บเขาต้องโดนทุกครั้ง
อืม
เพื่อให้เขารู้ก่อนว่าอ๋อทางออกมันง่ายมากนะแค่ตอบ choice B ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาปล่อยหมอบปล่อยหมอบหมอบนั่งหรือหมอบลด defense ดูหู
อืม
เริ่มกระดิก เห็นไหมครับตอนที่เขาอยู่ข้างนอกอยู่กับผมปุ๊บยืนคุยกับหูอย่างนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หมาเผลอตัวมันจะกระดิกพี่
อืม
กระดิกมากกระดิกน้อยถือว่าดี แต่มันจะเป็น moment กระดิกค้างนอนปล่อยเขาอันนี้แสดงว่าแมนรู้สึกว่าแบบไม่ใช่หน้าที่ของฉันละฉันไม่เฝ้าแล้วนะตอนนี้เราเสียเวลาคุยกันอยู่ประมาณ5นาที6นาที
อืม
ซึ่งจริงๆเราเหมือนจะนานนะแต่จริงๆไม่นานเห็นไหมนอนยอมแพ้ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเขาแต่คราวนี้ผมจะลองเช็คดูว่าขี้เกียจหรือเปล่าหรือเหนื่อยหรือเปล่าอันนี้เราอยู่5นาทีมันไม่ควรเหนื่อยใช่ไหมเราไม่เดินหรือจะ
อืม
walk กันเลยนะอันนี้ sample เฉยๆผมลองกระโดดมาเดินนะคุณพ่อนะ
อ่าอ่า อ่า
เห็นปะตั้งตัวให้ตายยังไงเขาก็แค่รู้สึกผ่อนคลายแต่เขารู้สึกว่าเพราะถ้าผมทำอะไรประหลาดๆนะครับปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เว้ย
อืม อืม
พี่ก็ต้องบอกอันนี้พี่ก็หมุนพี่ก็บอกเขาว่าไม่ใช่หน้าที่ของแก
อืม
เราจะไม่คุยเพราะว่าการคุยแบบสุนัขบางทีอะครับเข้าใจว่าชมเพราะเราก็เรียกมันตลอดเวลาขานงานขานงานขานงาน
อืม อืม
เราจะไม่คุยกับเขาครับพี่ต้องไม่คุย แต่หน้าตามันไว้ใจไม่ได้เลยนะ หูเหอะหน้าใจไว้ใจไม่ได้เลยอะ อันนี้เขาดุเริ่มดุจริงๆพี่เห็นแววดุมาแต่ไหนตอนไหนอะเด็กไหม
จริงคือ อันนี้มันปีกับอีก5 เดือนเนาะตอนเอามาจริงตอนแรกน่าจะสักอายุ2 เดือนกว่า
เริ่มดุยัง
เริ่มอย่าง
มีแววไหม
ไม่มีแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีไปเห่าเห่าบ้าง เห่า
ตามภาษามันใช่ไหมเห่าซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งขวา
เห่าเห่าภาษา เสร็จแล้วก็เริ่มดุจริงๆน่าจะสัก น่าจะตอนเกือบเกือบครบปีมั้ง
พีเรียดแรกพอดี
แล้วก็มีช่วงเดือน2 เดือนเนี้ยที่จะเริ่ม pick up ขึ้นมาหน่อย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่
เริ่มไม่ยอมคนในบ้านเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับผมลองเฉยๆนะลองเฉยๆนะเดี๋ยวผม ลองดูว่าเขา protection พ่อระดับไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเดินจับแขนพ่อพ่ออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินจับแขนผมอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเฝ้าคุณพ่อหรือเขารู้สึกอะไรคุณพ่อผมขอเช็คนิดนึงนะ ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่พอใจนะ ไม่ต้องเรียกนะถ้าเดินอย่างนี้เราจะไม่เรียกชื่อเราจะไม่อะไรเลยแต่พยายามให้เขาน้องหมาอยู่ซ้ายมือไว้ครับแล้วพี่เวลาเดินพี่หย่อนเชือกนิดนึงเพราะเราจะเช็คดูครับว่าน้องหมาร่วมมือไหม เวลาเดินเขาเดินตามพี่ก็หย่อนให้เขานิดนึงใช่เราจะเช็คว่าร่วมมือไหมเราจะดูว่าเขากำหนดจังหวะความเร็วตามเราได้ไหมถึงต้นไม้ตรงนี้
ครับเลย
กลับไปเลยครับรอบสองเลยครับ
นี่ครับ
ใช่ครับ ระหว่างเราเดินเราก็จะดูเหมือนกันนะครับว่าทรงหูกระดิกมาเป็นกระต่ายไหมหางเกินหลังไหม เราก็จะดูตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงคือถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่เดินความเร็วปกตินะให้น้องหมามันปรับตัวเข้าหาเรา พี่ถ้าพี่เป็นคนเดินเร็วหรือเดินช้าเดินยังไงก็ได้นะครับขอให้เดินปกติ น้องหมามันมีหน้าที่ปรับตัวเข้าหาเราครับเราอย่าแบบไปเดินช้าเพราะเขาหรือเร็วเพราะเขานะครับดูหูนะครับหูลู่นะแต่หางยังไม่ค่อยโอเหมือนรอบแรกนะหางยังขึ้นฟ้าหน่อยๆโอเครอบนี้เดี๋ยวพี่หยุดตรงต้นไม้นะครับหยุดสวยๆไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือปุ๊บแล้วพี่หย่อนนิดนึงดูเขานั่งหรือหมอบไหมถ้าเขารู้สึกปลอดภัยเขาจะนั่งหรือหมอบรถ defense เองนะครับดูหูกระดิกนะหูไม่สามเหลี่ยมนะแล้วก็ตาปิ๊บๆเหมือนจะหลับเนี่ยแอบมองนะ eye contact คือยกข้างหน้านะครับ ลองดูหางชี้ลงคือคิดนะ แล้วเหมือนทำตัวไม่ถูก เดี๋ยวเขาจะนั่งจะหมอบไปละต้องลงพี่ แต่เวลาที่เราชี้นำเป็นรูปธรรมมากๆครับเขาอาจจะมีอาการแบบเหมือนต้านก็เลยยืนกว่าเขาจะรู้เลยว่าเขาไม่สามารถกำหนดจังหวะอะไรเราได้เลย อันนี้ผมต้องถามก่อนว่าเวลาดึงอย่างเงี้ยพี่เคยสอนดึงแล้วให้มันนั่งไหม
อ่ามีช่วงหนึ่งแต่หลังๆคือจะใช้เนี่ยดีดเอา
ใช้ดีดแทนใช่ไหมโอเคเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ใช่
ไม่แน่ใจว่าดึงมันเลยนั่งหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่อยากให้พี่ส่งสัญญาณเลยอยากรู้จักวัดกันเลยว่าเขารู้สึกปลอดภัยไหมเขาต้องนั่งหรือหมอบขอให้พี่อีกรอบได้ไหมครับขออีกเซตหนึ่งคือ3รอบเลยครับพี่ไปเลยไม่ต้องเรียกชื่อเขานะครับ
อืม
พร้อมพอพี่ตั้งหลักปุ๊บพี่ไปได้เลยครับ ผมอยากเห็นเขานั่งเองไงเมื่อกี้พี่แอบดึงนิดนึง ซ้ายมือนะพี่จะแอบเห็นว่าเขาถักขันเงินแอบมองพี่เล็กๆแล้วพี่หย่อนนิดนึงถูก ใช่ไปหาชี้ลงคือคิดระหว่างเรารอ1 นาทีรอเขาสลีโลลาบเรารอเขาคิดได้ตกผลึกเองได้รอเขานั่งรถ defense นะครับให้อยู่ตรงนี้ไว้1 นาทีว่าเขาลืมกลืนน้ำลายหยดติ๊งๆเลยน้ำลายนี่คือเครียดมากนะผมเรียกเครียดในทางบวกนะ นั่งรถ defense โอเค นั่งแล้วมอง eye contact ครบ โอเค0ไป1ละลายพฤติกรรมได้
อืม
เดี๋ยวเราจะมี double lock ต่อนะครับ double lock ต่อเดี๋ยวเราจะสอนทีเดียวผมมาทีเดียวพี่จะได้ครบทุกอย่างเลย หลับซะงั้นหลับใส่แขกซะงั้นอย่างที่บอกคือพี่แสดงตัวอย่างชัดเจนไงไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่ต้องเฝ้าแล้วนะไอ้คนเนี้ย
อืม
เนี่ยหลับแบบหลับตาปิ๋มเลย พี่เดินย่องกันมันยังไม่ตื่นอ่ะ อากาศก็ไม่ได้เย็นเลยยังหลับใส่ฉันอีกแกนี่